แสงจันทร์
ตื่นได้แล้วจ้าหยิ่นวอร์
อยากจะเผชิญพระจันทร์ที่ลอยบนนั้นที่มันส่องแสง
ฮะ
ตื่น
ลงมาเหมือนอยากจะบอกกับฉัน
ตื่น
มันเก็บมาทุกทีอะนะทีเนี้ย
ราตรีนั้นยิ่งยาว
รู้สึกว่า รู้สึกว่ามันปวดกว่าทุกทีว่ะ
ของฉันมันอยู่หนใด
อ่ะ
ครับ
อ่ะแล้วเนี่ยเมื่อไหร่พวกเราจะได้อาบครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับเจอกันในไลฟ์ครับ
ยังฮะ
หน้าที่จมเลย
จมเลยจม
ผู้ใหญ่โอ้ย จะได้
เหมือนกับป้านสุราที่วางอยู่บนชั้นวาง ดำก็คงไม่มีวันที่จะเมาไม้แต่กลับกลัวความจริงจะเฉลย กลัวจะเผยความลับในใจ จนเวลานั้นผ่านเลยล่วงไป
ไม่รู้แค่
ก็ยังไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงจะหากไปมัวกลัวตะวันในตอนเช้ากับอาการเมาค้างของวันใหม่ก็คงไม่มีวันที่จะเข้าใจความรื่นรมสมใจในสุรา คุณเขายิ่งใหญ่ก็ยังจะพอจะแก้ไขสายน้ำกว้าง
ต้องงับหัวต้องงับหัว
แต่นิสัยภาย
ไหนไม่เห็นว่างับหัวเลย
จึงยากที่จะเปลี่ยนแปลง ฉันขอรับเพียงความรู้สึก ลึกๆอยู่ในใจก็พอ ไม่ต้องเสียใครไม่ต้องได้อะไรไม่ต้องรักใครก็ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องมีใครก็ไม่ต้องช้ำ ใจ แค่จะรักก็ยังไม่กล้าจะเอ่ยจะเผยความจริงอย่างใจที่หวังจองสุรายังคงวางไว้อยู่อย่างนั้นไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลง
Birthday to you Happy birthday
ขอบคุณที่จัดให้ผมไม่คาดคิดว่าจะทำให้ อยากให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในทุกๆคนเลยนะครับที่ดูอยู่แล้วก็ที่อยู่ที่นี่ด้วย
จะอายุเยอะขึ้นอีกปีหนึ่งแล้วนะครับก็ ขอให้โตไปด้วยความสุข มีความสุขตลอดเวลาเจอเรื่องอะไรก็ ก็ขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็มีความสุขมากมากพอที่จะแบบให้ความสุขกับคนอื่นด้วย นั่นแหละแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่ามีความหมายแบบนี้ต่อไปครับผมรู้จักกันมาก็ยินเป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูงมากครับแล้วก็ขอบคุณที่ ที่ก็เป็นเหมือนหมีอ่ะที่คอยแบบว่า
ปกป้อง
ปกป้องเราถ้าเกิดมันเราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากแล้วถ้าเกิดไม่มีเขาอยู่เนี่ยผมว่าผมผมน่าจะ ไม่ไหวไปตั้งแต่ยกแรกแล้วก็ขอบคุณที่แบบอยู่คอยแบบ support ตลอดครับ
ผมถือว่าเขาเป็น best partner คนหนึ่งของผมที่ ทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยแบบ คือถ้าเอาจริงๆเลยก็เป็นพี่ที่รักมากๆคนหนึ่งเลยเพราะว่าเราทั้งคู่ผ่านอะไรกันมา เยอะมากพอสมควรแล้วเราจะเห็นมุมที่คนอื่นไม่เห็นของเราอะไรเงี้ยมุมที่ทั้งคู่ต่างอ่อนแอให้กันและกันอย่างเงี้ยก็อยากให้อยู่ด้วยกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนที่เราไหวข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นผมก็พร้อมที่จะ support พี่เสมอตลอดเวลาอยู่แล้วอย่างที่บอกว่าเราไม่ต้องแสดงคู่กันก็ได้อะไรเงี้ยแบบพอพี่มีผลงานดีๆผมก็มีความสุขไปด้วยผมก็เป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้แบบคอยช่วยอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วก็คือถ้าเขาดีๆผมก็ยินดีกับเขานั่นแหละ
เดียวได้ท่ามกลางแสงจันทร์